กอล์ฟพิชญะโพสต์ IG ประกาศเองมีลูกแล้วเก็บความลับมานานมาก ทำเอาบรรดาแฟนคลับและเพื่อนพ้องซุปตาตั้งหลักแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่ออยู่ๆกอล์ฟพิชญะนิธิไพศาลกุล นักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ก็ขึ้นโพสต์ประกาศใหญ่ผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งมีเนื้อหาชวนอึ้งระดับ สิบ เต็ม สิบ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี โดยโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาใจความว่า วันเกิดปีนี้มีข่าวดีครับทุกคน เก็บความลับนี้มานานมาก ผมมีลูกแล้วนะครับ น้องเป็นเด็กดี เลี้ยงง่าย ไม่งองแง หวังว่าจะรักน้องเหมือนที่รักผมนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีกระแสคอมเมนต์อึ้ง ทึ่ง ช็อก ส่งตรงมาถึงเจ้าตัวอย่างล้นหลาม ก่อนที่ภายหลังจะถูกเฉลยแบบหักมุม เพราะถัดจากโพสต์ดังกล่าว กอล์ฟพิชญะได้แนบภาพถ่ายลูกน้อย ที่ประกาศไว้ข้างต้น ว่าจริงๆเป็นน้องตุ๊กตา Art Toy Star Seed X ดีไซน์สุดน่ารัก แถมเจ้าตัวยังได้ระบุแคปชั่นบอกรายละเอียดเบื้องต้น แนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ฝากไปติดตามน้องด้วยนะครับ at starseedx dot official hashtag starseedx hashtag arttoy ชิ้นแรกของผม hashtag my one star toy design เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ประกาศข่าวดีที่เล่นใหญ่ แบบไม่เสียชื่อเจ้าพ่อคอนเทนต์กอล์ฟพิชญะจริงๆค่ะ